เรื่องของคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยลักขโมยของช่วงนี้นะปรากฏว่านี่ไอ้ของที่ขโมยไปนี่เรียกว่าล้วงของงูเห่าเลยไปขโมยเอาแผงของตู้สัญญาณไฟจราจรของตำรวจจราจรที่เขาติดตั้งอยู่เนี่ยนะฮะ หายไปโดยล่าสุดเนี่ยนะได้รับแจ้งบอกว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในตู้ตำรวจจราจร ที่บริเวณแยกข่วงสิงห์ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ เมื่อไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าเลาเตอร์ในตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจรถูกถอดออกไปส่วนภายในตู้ของตำรวจจราจรก็มี นี่นะครับกาแฟซองแล้วก็กล่องยานี่ก็ถูกหยิบไปด้วยนะครับ ทางตำรวจจราจรเล่าให้ฟังบอกว่ามาเปิดตู้ยามเพื่อทำงานอำนวยความสะดวกจราจรในช่วงเช้าพบว่าหน้าต่างบานเลื่อนกระจกโดนเปิดออกเมื่อเข้าไปตรวจสอบปรากฏโอ้โหนี่เจอแล้วฮะ เลาเตอร์ตัวเชื่อมสัญญาณระบบควบคุมไฟจราจร อัตโนมัติซึ่ง ก็ถูกคนร้ายเนี่ยขโมยไปนะครับกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้เนี่ย ก็ต้องใช้วิธีการควบคุมด้วยระบบแมนนวลนะฮะคุมไฟสัญญาณจราจรเอง เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
แผงเราเตอร์นี่เอาไปเลย
ใช่ครับ
ในนั้นมีข้อมูลมีอย่างเหรอครับ
มัน เอาเนี่ยครับเป็นตัวไอ้ตั้งโปรแกรมครับโปรแกรมของระบบไฟครับ
อ๋อ อ๋อแล้วตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนก่อน
ไฟตู้นี่รวนครับเมื่อคืนนี่ไฟมันดับเลยไฟมันข้าง
อ๋อ
ทำให้ระบบมันรวนครับ
อ๋อมันรวน
นี่นะครับ ทีนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็ต้องติดตามจับกุมตัวคนร้ายรายนี้ซึ่งก็มีการตรวจสอบดูภาพในกล้องวงจรปิดนะครับช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกเป็นช่วงกลางคืน มีชายต้องสงสัยคนหนึ่งเนี่ยนะครับเข้ามาลักษณะ เข้ามาก่อเหตุในช่วงที่ปลอดคนแล้วก็ตำรวจเนี่ยไม่อยู่ที่ป้อมตำรวจนะครับ คนนี้ฮะที่ทางตำรวจเนี่ยเล็งๆอยู่ว่าเป็นคนขโมยฮะ ดูสิครับ นี่ขนาดของหลวงนี่ยังไม่รอดนะครับ